เคโอเคไปไปไป
เอาแบบสองคนหนึ่งสองสามเข้ามาเมนดี้
ไปไปไปเข้าไปเลย
เข้ามา
นักวิทยาศาสตร์คนเดิมเลยอะ แผลรับแพ้มาเนี่ย
มันแปลกอย่างหนึ่งทำไมมันกระโดดไม่ได้แล้วซูมเข้ามันนั่นเกินไม่ได้
อ๋อ
ของฉันมันกระโดดไม่ได้
โอเคโอเค ดูดิโหลดอยู่
โหลดลองก่อน
โอเค
วันหนึ่งฉันได้ ขับรถไป
We need to find the potion อ๋อ ก็คือเหมือนต้องหาน้ำยาอะไรอะ แต่ว่าไม่รู้เรื่อง
ฉันต้องหาน้ำยาช่วยแม่
อืม
ไม่ฉันต้องหาน้ำยาอะไรสักอย่างอะไรอ่ะ
โอเค แลบถึงแลบแล้ว
ถึงแลบแล้วฮะแม่
Oh hi mom why are you in jail มั้ง
สวัสดีแม่แม่มาทำอะไรที่นี่
เออ เออ
อะไรอ่ะ
รู้อะ
ดูอะไรสักอย่าง
เรารีบไปกินข้าวก่อนดีกว่า แบบแมวนี่หิวง่ายมากเลย
เออใช่ อีแม่ไปหิวอะไรนักหนา กินข้าวมื้อเดียวก็อิ่มแล้วนะ เดี๋ยวให้ลูกตัวเองกินบ้างดิ มันเราต้องวางแผนก่อนเราเคยเล่นมาแล้ว
You look
คุณยายเราชนะแล้วไงเราต้องเอาชนะอันนี้ให้ได้
ใช่ โอเคโอเค
มา เราจะไม่ฟังนี้เพราะเราเคยเล่นแล้วมาเธอฟังนะ มันจะมีเวลาให้เรา ทำ
หาให้แม่ทำนู่นทำนี่ให้แม่
อย่างอื่นเราไปทำอาหารก่อนโอเคไหมเมนดี้โอเค
ได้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 เดี๋ยวฉันขอไปกิน
ทำอาหารให้เต็มโต๊ะเลยโอเคไหม
ได้ได้ได้ ไหนอ่ะไหนไม่ใช่ด้านนี้ไม่ใช่ด้านนี้
ห้องแบบนั้นฉันไป
ด้านนี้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 
เดี๋ยวฉันไปเอายาก่อนเธอไปทำกับข้าวนะเดี๋ยวฉันไปเอายา
ตัว
ยาอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยเราบอก
ยาอยู่ในห้องนั้นเนาะ ไอห้องไหนนะลืม
ทีนี้ช่วยเราทำหน่อย
อันนี้ห้องแม่ น่าจะ
ถ้าเกิดแม่หิวเดี๋ยวฉันเอาไปให้แม่
เธอไปเอายามาจากไหนนะลืม
ยาอะไรหรอ
เอาไม่ได้อัดเหรอ
เอาเมื่อกี้
ไอยานั่นไง
นี่ไง อ๋ออันนี้ห้องน้ำไม่เห็นเลยอ่ะ อ๋อคือเราต้องเก็บ เอสีเขียวๆที่พื้นก่อนอ่ะเธอไป
ฉันกำลังเก็บอยู่
หาเลย
เฮ้ยจุดเดียว ก่อนอื่นก็ต้องไปหยิบบล็อก
นั่นไงนั่นไง เจอแล้วเจอแล้ว เคปะ แม่เริ่มหิวข้าวแล้วเดี๋ยวฉันเอาไปให้แม่
กินอะไร เหม็นสงสัยน่าจะเป็นปลานั่นปลาเค็ม
อะไรอ่ะ อ๋อนี่ไง
ไม่มันเป็นกลิ่นแบบพวกปลาอย่างเงี้ย เราไปทำแบบพวกอาหารรอก่อนโอเคไหม เธอทำอาหารเร็วๆนะฉันจะเอากับข้าวไปให้แม่เดี๋ยวฉันทำเธออย่าเพิ่งเอาอาหารไปให้แม่สิเราทำให้เต็มโต๊ะก่อน
เต็มโต๊ะเลยอาหารอ่ะ เดี๋ยวฉันเอาไปให้แม่
เพราะว่า เราเขาเรียกอะไรนะ เวลาเราหิวปุ๊บเราได้รีบมากินเลย ใครกินแล้วอย่าลืมทำกลับด้วยนะแต่ถ้าเกิดไม่ทันแล้วก็ ฉันทำอันนี้เสร็จแล้ว ถ้าเกิดว่าไม่ทันทำเธอทำเก็บไว้ในกระเป๋าเลยโอเคไหม
หิวน้ำ
เพื่อแบบกินปุ๊บได้วางปั๊บไง
หิวน้ำหิวน้ำ กินน้ำกินน้ำ
ขอกินข้าวก่อน แล้วก็วางข้าววันใหม่ เดี๋ยว ค่อยทำข้าวอย่าลืมไปเอา energy
โอเคโอเค
อย่าลืมนะเราต้องอาบน้ำด้วยเพราะว่ามันนั่นนะ เพราะว่ามันมีสารอ่ะอย่าลืมอุ้ย
เฮ้ยรีบไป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 
แล้ว
อุ้ย อุ้ย
ไปดิแล้ว
ด้านไหนอะ
ตายเหรอ
เฮ้ยเมื่อกี้เขา
ก็สวนกลับได้ไงอ่ะ ก็สวนกลับเขาได้ไง
วิ่งมาหาเราอะเมื่อกี้เขาวิ่งมาหาเราแล้วฉันไม่ตายอะ
ก็สวนกลับได้ไงอ่ะถามจริงสวนกลับได้ไงถามจริง
เกือบตาย
เนี่ยฉัน
เฮ้ยโคตรเท่เลยอะ
ยังไม่ได้ทำข้าวเลยเนี่ยยังไม่ได้ทำข้าวเลยเนี่ย
ฉันนอนแล้ว
รู้ป่ะ ฉันยังไม่ได้ทำข้าวเลยข้าวยังอยู่กับมือฉันอยู่เลยอ่ะ
เฮ้ยช่วยด้วย
เธอรีบทำข้าวแล้วก็เอามาวางอย่าลืมนะทำไว้ในตัวด้วย ไม่
ช่วยด้วยฉันบักอะ ฉันมันแบบ
เฮ้ยฉันขอไปอาบน้ำก่อนนะห้องน้ำอยู่ไหนห้องน้ำ
ทีนี้มันบักอะฉันแบบ
เธออย่าลืมอาบน้ำด้วยนะมันมีสาร
ให้น้ำ โอเคในที่สุดกดได้แล้ว ไม่ได้กดโอเคกดโอเคไม่ได้โอเค ตอนนี้เรากินข้าวกินน้ำก่อนดีกว่าอุ้ยแม่ อุ้ยแต่แม่ยังไม่หิว <laughs> กักขังแม่ไว้
ฉันทำอาหารเผื่อไว้แล้ว ฉันรีบกลับไปนอนก่อนนะฉันง่วง
เหมือนกัน ไปไป
นอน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 
นอน
เธออย่าลืมทำอาหารให้แม่ด้วยนะแม่หิวตายแล้วมั้งน่ะป่านนั้นน่ะ
โอ้จริงด้วยจริงด้วย
ฉันทำอาหารเผื่อให้แล้วนะอย่าลืมเอาอาหารมาให้แม่ด้วย ก็ทำให้แต่ตัวเองอ่ะ อุ้ยแล้วไม่แน่
ไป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 
ตามแล้ว แล้วไอ้ตามแล้ว
แม่ไม่ตายแน่นอนแม่ แต่ไม่เป็นไรฉันถือมิวไว้ละอ้าวยังไม่ทำอาหารเลยอะ
เธอฉันตายเพราะอะไรฉันนั่งเหลวอ่ะ
แม่ตายแน่เลยอะ
แม่ฉันตายเหรอ
ไม่
ฮัลโหลแม่ฉันตายเหรอ
ไม่แม่ตายแน่เลยแม่ เออแม่ยังไม่ตาย แม่ยังไม่ตาย
เธอตายเพราะอะไรอ่ะฮัลโหลฉันนั่งแล้วนะฮัลโหล ก็ตัวเองฉันเป็นอะไรอ่ะ
เราแบบต้องแบบไปอาบน้ำแล้ว พอยเส้นตัวมากเลยเนี่ย
ตัวเองฉันเป็นอะไรอ่ะฮัลโหลอยู่ดีๆก็ตายอ่ะ
ไม่รู้ฮัลโหล
เฮ้ยหรือว่าสารในตัวฉันเหรอ สารในตัวฉันหรือเปล่าอ้าว แต่ทำไมฉันตายอยู่ตรงนั้นล่ะ
โอเค เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวฉันช่วยเดิน เธอง่วงอ่ะเมนดี้
อ่ะโออืออาอีอาอู ชอบวิ่งติดกำแพงโอ้ยผิด
ห้องนู้นมันติดกัน ไปนอนเร็ว หน้าจอเธอคือแบบ เฮ้ยเมนดี้
เสียงอะไรเนี่ย
สวัสดีวิธี
พรุ่งนี้บ่าย 2
มันดื้อสู้
โปรแกรมยังไงบ้าง
ถ้าเกิดเราตาย
เราต้องรีบไปเอา
ไม่รู้อ่ะก็เล่นใหม่
จักรยาน ก็
จบ
เราหิวข้าวรีบเอาแม่เกือบตายแม่ตาย
อาจจะ ขับแล้วก็มีคนซ้อนท้ายไปคน
กินน้ำก่อน
เป็นคู่มั้ง
แม่ไม่ตายหรอก
แต่ลืมทำอาหารเผื่อไว้ด้วยนะ
ใช้เวลาตัวเบากว่า
อุ๊ยแต่ตอนนี้ต้องให้แม่ด่วนๆเลย อุ๊ยแม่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 
ชวน
แม่อย่าเพิ่งตายนะ
อาบน้ำก่อนแล้วก็ไปตอบ
มินดี้กำลังเอาอาหารไปให้
คนสมัครมาใหม่
แม่ แม่ตาย
แม่ตาย
ไม่ทันน่ะ Mom dead game over โอ้
แม่รอหน่อยก็ไม่ได้หรอ ต้องถามหน่อยแม่กินข้าวอย่างเดียวแม่ไม่หิวน้ำหรอแม่
เออแม่แบบโอ้โหอะไรอ่ะ
แม่ลองกินรอหน่อยก็ไม่ได้เลย
โอ้
จะต้องตาย มินดี้ไปเล่นเกมอื่นเถอะฉันว่า
บ๊ายบาย